สวัสดีค่ะ เนมวรรณสินทิพยรัตน์ ประธานบริหารบริษัทอโฟไดกรุ๊ปจำกัด มีเรื่องสำคัญที่จะต้องแจ้งให้ลูกค้าและตัวแทนจำหน่ายทุกท่านทราบค่ะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์วิตามินบำรุงผิวของเราได้แก่เฟรย่า Calcopa อาเซราและอโฟไดเอสซีเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ จึงทำให้เกิดมิจฉาชีพในหลากหลายรูปแบบ และนอกจากนี้ดิฉันขอแจ้งให้ทราบว่าทางบริษัทไม่มีนโยบายและไม่อนุญาตให้ขายสินค้าผ่านช่องทาง Marketplace ต่างๆ เช่น Lazada Shopee หรือขายดี ดังนั้นขอให้ลูกค้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เฟรย่า Calcopa อาเซล่าและอโฟไดเอสซีกับตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตรตัวแทนที่ออกจากบริษัทอย่างถูกต้องเท่านั้น เพราะผู้ที่มีบัตรตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนอย่างถูกต้องที่ผ่านการอบรมความรู้เกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ และมีความเข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดี จึงสามารถให้คำแนะนำตรวจสอบและตอบคำถามให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสินค้าที่ได้รับจะเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิฉันขอให้ความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของ Aphrodite Group ทุกตัว ได้ผ่านมาตรฐาน อย. มาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี และมาตรฐานฮาลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังใช้สารสกัดที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่มีสารเคมีตกค้างแม้จะทานต่อเนื่องไประยะเวลานาน ดังนั้นลูกค้าจึงมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าจะได้รับผลลัพธ์จากสุขภาพผิวและสุขภาพร่างกายที่ดีอย่างปลอดภัยและยั่งยืนค่ะ